ตอนเรารู้จักกัน ที่แพทย์สยามมันมีวันที่พ่อพี่ป่วยพี่ต้องกลับมาเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาลเงี้ยแล้วก็เบรกกองแล้วหวานเป็นไม่กี่คนอ่ะที่โทรมาหาพี่เว้ยยังจำไม่รู้หวานจำได้ไหมหวานโทรมาถามพี่ว่าแบบพ่อเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังจำได้อยู่นะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
พี่ไม่เคยลืมเลย รู้สึกเลยว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจคนอื่นนะแม้แบบเราไม่ได้แบบตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้สนิทกันแบบโหคุยกันนานอะไรเงี้ยเพราะเราก็เปิดกล้องไปไม่รู้กี่คิวนะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนใส่ใจประทับใจเขาจัง
ขอบคุณมากค่ะที่จำได้
เขาดูเป็นห่วงเราเป็นห่วง อย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกประทับใจหวานเลยรู้สึกว่าโชคดีจังที่เราแบบอยากเจอคนที่เราอยากเจอคนที่เราชอบเราเมนเขามาตั้งแต่ซาซ่ามาจนถึงเราเคยแอบไปทำงานกับเขาโดยเขาไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยจนวันหนึ่งมาร่วมงานมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอบคุณมากๆที่มาคุยกันนิดวันนี้
ค่ะ ขอให้ล้านวิวทุกคลิปนะคะ
สา ธุเอาจริงร้านก็ดีแต่ว่าวัตถุประสงค์เราคือเราได้มาเจอกัน
หัวเหรอ <laughs> ใช่หวานว่า
เราได้คุยกัน
อย่างพี่นิดชวนมาหวานก็ไม่ลังเลนะเพราะหวานรู้สึกว่าได้กลับมาเจอกันเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ได้